ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเปิดใหม่ในศรีราชาที่ปริ้นไปลองแล้วชอบมาก วัตถุดิบดีทำจากปลาอินทรีล้วนอิสลามทานได้ น้ำซุปหอมกลมกล่อม ที่ร้านฟาร์มสุขก๋วยเตี๋ยวปลา ร้านอยู่ในซอยประปานะคะ สามารถเข้าได้ทั้งจากทางไร่กล้วยและหนองยายบู มีที่จอดรถอยู่หลังร้าน เปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งสามารถสั่งผ่านแอปได้ด้วยนะคะ โซนห้องแอร์จะมีที่นั่งประมาณ สี่ โต๊ะ ชามนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรดั้งเดิมของร้าน เลือกเป็นเซี่ยงไฮ้ที่นุ่มหนึบนิดๆ เข้ากันได้ดีกับน้ำซุปที่มีรสลุ่มลึกกลมกล่อมสำหรับปริ้นอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ เกี๊ยวปลาลวกจิ้มจะมาเป็นแบบแผ่นบางๆทำจากปลาล้วน ของร้านนี้จะเป็นแบบไม่มีไส้สัมผัสเด้งๆเสิร์ฟมากับน้ำจิ้ม เมนูที่ปริ้นชอบและแนะนำสุดๆ เส้นปลาเย็นตาโฟต้มยำ ให้เครื่องและเส้นปลามาแบบแน่นๆ จัดเต็ม เข้มข้นครบรสสำหรับปริ้นเป็นอีกชามที่อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ ใครชอบเส้นเล็กเหมือนกันบ้างคะ ชามนี้เส้นเล็กแห้งต้มยำ ที่ร้านใช้มะนาวสดปรุงมาแบบรสไม่จัดมาก ชามนี้ปริ้นปรุงเพิ่มเล็กน้อย เส้นเล็กที่เหนียวนุ่มหนึบเข้ากันกับเครื่องและลูกชิ้นปลาเป็นอย่างดีฟินสุดๆค่ะ ปิดท้ายด้วยขนมถ้วยที่ทำสดใหม่ทุกวันหวานมันกำลังดี และชาไทยสูตรของทางร้านหอมเข้มข้นแก้วนี้เจ็ดสิบบาท เมนูอื่นๆกับราคาจะตามนี้เลยนะคะ เมนูข้าวก็มี ติดใจจนต้องซื้อกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองกันดูนะ ใครไปมาแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ว่าชอบเมนูไหน